อัปเดตล่าสุด หก รายชื่อที่ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังนะครับ ต่อไปนี้ครับนะฮะก็คือรายชื่อของนักเตะ ทั้ง หก คนนะครับนะที่ทำประตูได้สูงสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ละคนทำไปกี่ประตูแล้วมีใครบ้างนะครับ มาฟังกันเลยครับ คนแรกนะครับนะเป็นทางด้านของออลลี่วิตกินนะครับนะทำไปถึง เก้า ประตูเลยทีเดียวครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับนะก็คือซอนฮึงมินนะครับนะทำไป สิบเอ็ด ประตูครับ และอีกหนึ่งคนนะครับนะเป็นจาล็อกโบเว่นนะครับนะทำไป สิบเอ็ด ประตูเท่ากับซอนเลยนะครับนะ ส่วนอีกหนึ่งท่านครับเป็น โดมินิกโซลักกี้นะครับนะทำไป สิบเอ็ด ประตูเช่นเดียวกันนะครับนะก็เป็น จำนวนทั้ง สาม คนเลยนะครับนะ สิบเอ็ด ประตูครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับนะโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ทำไป สิบสอง ประตูนะครับนะ มาถึงคนสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนะ ขนาดเจ็บอยู่ก็ยังนำอยู่นะครับนะ ยอดประตูเบลเออร์ลิงฮาแลนด์ทำไปได้ถึง สิบสี่ ประตูเลยครับ และนี่ก็คือ หก นักเตะ ที่ทำประตูสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะตอนนี้นะครับนะ ก็มาลุ้นกันนะครับนะว่าจบฤดูกาลเนี่ยใครจะได้เป็นดาวซันโวนะครับนะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าใครเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ